วันนี้ต้องบอกว่าได้แรงบันดาลใจจากพี่แอดครับ
ขอบคุณป๋าแอดด้วยครับป๋าแอดครับขอบคุณครับ
พี่แอดมา นี่แล้วก็พี่โอมาแล้วก็ศิลปินทุกคนพอรู้ก็มานะครับ พี่แอด มาทุกๆปีที่จัดพี่แอดเชิญครับ
ครับก็ปีนี้ก็เป็น คล้ายวันเกิดนะครับคล้ายวันเกิดพี่แหลมของเรา ปีนี้พี่แหลมเท่าไหร่แล้วครับ
แต่ยัง
78
ครับ ฮ่าฮ่า
เป็นขวัญใจของพวกเรา
ฮ่าฮ่า
พี่เล่นกีตาร์พี่อยากเป็นนักดนตรีก็เพราะพี่แหลมเนี่ยตั้งแต่สมัย ขาสั้นแล้ว
เสียใจไหม
แข่งเวทีอยู่ที่
เสียใจมากขอบคุณ
แดงเกณฑ์วันนี้ก็
รับใจมากครับแอดพูด
เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรา ร่วมอวยพร ให้พี่แหลมมีความสุข อยู่กับพวกเรา
ก็กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่ง
วันที่ 24จะมีคอนเสิร์ตที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงรามอินทรา ชวนด้วย วันที่24เยอะแยะครับเนี่ย
ไป โรงเบียร์
เชิญได้เลยนะเชิญท่านเลยหัวหน้าเชิญเลย ประธานไปด้วยไม่ไปไม่ได้นะ ประธานใหญ่ประธาน
พี่แหลมพูดอะไรแหลมลองฟังน้องหลาน พูดได้เลยครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ผมปลื้มใจมากเลย
พ่ อพูดได้เลย
ใจมากๆนะครับ ขอให้ทุกคนจงเจริญ มีอะไรสมปรารถนานะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับสวัสดีครับ
พ่อพูดขอบคุณทุกคนหน่อย ขอบคุณทุกคน
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาวันนี้ โดยเฉพาะพี่แอนนะครับ
อีกทีนึงพี่ขออีกทีนึงครับพี่
ขอที่พูดขอบคุณทุกคนใหม่
ขอบคุณทุกคนอีกรอบครับพี่
แอนพูดหน่อยเดี๋ยวครับ
ที่มาช่วยพ่อขอบคุณทุกคนที่มาช่วยพ่อ ทุกคนรักพ่อและ
เดี๋ยวน้องแนทกล่าวนิดนึงน้องแนทพูดหน่อย
พ่อให้หนูพูดแทน โอเคโอเคให้หนู โอเคค่ะหนูก็อยากกลับขอบคุณพี่ๆศิลปินทุกๆท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงๆค่ะที่ทุกคนทำเพื่อพ่อด้วยความรักตลอดมานะคะก็ไม่รู้จะพูดคำไหนที่จะแทนคำขอบคุณได้แต่ว่าหนูรับรู้ได้ว่าพ่อมีความสุขแล้วก็ซึ้งใจมากๆเลยค่ะก็ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ลูกพี่พูดใส่ไมค์พี่ได้มั่นใจ
ค่ะ
ไมค์เนี่ยมันเก็บเสียงเร็วพี่วางไว้ไม่เป็นไร
Love you นะครับ
พ่อพูดดังๆเลย
Love you ทุกคนนะครับ love you มากๆครับ พูดหน่อย
เอาละครับวันนี้ปู่แดงนะครับผู้บุกเบิกพัทยาก็มาด้วยกันนะฮะนี่แหละครับรุ่นแรกๆปู่แดง นี่แหละครับวงดนตรีรุ่นแรกๆของพัทยานะฮะ
ค่ะ
และวันนี้ครับพี่โอ พี่เบิร์ดลูกศิษย์พี่ชออ้น และทุกๆคนครับร่วมแสดงความยินดี Happy birthday to you.